อันนี้เหรอ ดูแป๊บอันนี้ไงนี่ไง เจอแล้วเจอแล้ว
อ่า
ดีมากเลยครับ
คุณต้องยินดีกับผมนะคุณได้ก่อย คุณได้พันเดียว
ได้ฮะ
เลขอะไรครับโอ้ย
อ่ากระเป๋าหนึ่งห้าเก้าครับ ไม่มัน
สงสารเลยว่ะ
มันคนละ multiverse พี่ผม
รถอะไรอ่ะ
ว่าแต่
อ๋อมัน multiverse เอ่อว่ะเหี้ยโลก
ใช
multiverse
อ๋อ
โลกคู่ขนานนี่เหรอ
แล้ว
ชั่วโมงที่สอง
แล้ว คุณ
โอเคค่ะ มาตามหมอมานะ
สองสี่ศูนย์
ได้ครับ
แต่ว่าเรา
มา ได้โปรดถอย
โหน้าไม่ใช่ ก้มหน้าก้มตางดงดคุยกับคนใน
ครับ
พี่ขาจีบหนูหน่อยแล้วหนูไม่ติดหนูไม่ติด
หา ไม่ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ
ไม่ไม่ก็ก็เห็นมายืนจะจีบหรือเปล่าเร็ว
ก็ไม่ได้บอกใครก็พูดลอย
โอ้ยใจเย็น
ไม่ครับไม่
พี่พี่ครับ
ค่อยๆคุยกัน
ครับไม่จีบครับไม่จีบครับ
ไม่ไม่อย่าอย่าอย่าหนีเลยก็ก็เห็น
ไม่ไม่จีบครับ
ไปยืนอยู่ข้างหลัง
ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ
จีบเถอะพี่ นั่นหนูไหว้แหละหนูไหว้แหละ
ไม่ครับหนีไปครับ
หนูว่าแหละหนูว่าแหละ
หนีไป หนีไปหนีไป ไม่ครับหนีไป ได้โปรดครับช่วยหนีไปครับ
ไม่บอกช่วยจีบหนูหน่อย
หนีไปครับหนีไปครับ
ไม่บอก
ไม่ครับไม่ครับ
ไม่บอกเขาจีบหนูหน่อย
ไม่ ไม่ครับ
จีบไม่บอกตอบแล้ว
ไม่ครับผมปฏิเสธครับไม่เอาครับไม่เอาครับ
อย่ามาดิฉันเลยเมื่อกี้เพลน่าเห็นคุณมายืนอยู่ข้างหลังอะเพลน่ารู้ว่าคุณอยากจะจีบแต่คุณไม่กล้าใช่ไหมล่ะไปจีบเลย
ไม่ครับไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
เพลน่าไม่จีบ
ไม่ไม่ครับผมไม่จีบครับ
ทำไมคุณคุณคุณ multiverse หรือเปล่าคุณแบบมีเจ้าที่ลงเจ้าที่แรงอะไรแถวนี้หรือเปล่า
ไม่มีครับไม่มีครับ
แซลมอน ไม่มีนะ
ใช่ครับไม่มีครับ
แต่ทำไมคุณจีบไม่ได้เพราะอะไร
อื
เพราะเพโลน่าไม่ตรงสเปคคุณหรอ
ม ผมเคยอกหักกับใครบางคนมาครับตอน
เขาชื่อ
ไม่แต่แต่
นี้ผมยังไม่พร้อม
อะไรนะ
เพโลน่าเหมือนกับเขาหรือเปล่าล่ะเราก็ต้องเอาคุณไปดามืใจนะ
เลยครับ อ ม คุณมีดีตรงไหนบ้างครับผมอยากรู้ข้อดีคุณจังเลย
มีดีทุกตรงครับอ่ะงั้นคุณดูนี่แล้วกัน
ตรงไหนบ้างครับ
คุณรอดูสิ่งนี้นะคุณแซมมอน
เอาแซลมอนชื่อแซลมอน
อ่ะ
เอลดีหรือเปล่า คุณแซมมอน คุณแซมมอนได้โปรดอย่าเดินหนีคุณแซมมอน
ผมกลัวครับผมกลัวผมกลัว
แซมมอน คุณแซมมอน
ผมกลัวครับผมกลัว
คุณคุณกลัวอะไร
ผมกลัวครับ
ไม่เราเห็นกันอยู่สองคนหรือเปล่า ที่หวังมาแล้ว
ผมกลัวครับผมกลัว
อย่ากลัวเลยอย่ากลัวไปเลยก็ครั้งแรกมันก็มีเจ็บปวดกันบ้าง
ไม่ครับไม่ครับ มัน ถึงแม้มันจะไม่ใช่ครั้งแรกของผมแต่ผมก็กลัวอยู่ดีครับ
ครั้งต่อไปเดี๋ยวมันก็ชินเอง
อืม มันจะชินจริงๆเหรอครับ
ไม่มันชินมันชินครั้งแรกมันก็เจ็บปวดอย่างนี้แหละอะไรก็เจ็บนิดๆเราก็ทนทนไป แล้วเราช่วยกันทำช่วยกันลงมืออะไรเงี้ยมันก็จะแบบเพลินๆมันเพลินหน้าคุณแซลมอน คุณหันหน้ามาคุยแล้วก็ฟังกันดีๆเรามาทำข้อตกลงกันดีกว่า อ่าเพโลน่าจะเลิกเดินตามคุณ
เพโลน่า
ถ้าหากคุณ เอ่อ ขี่หลังเล่แล้วกันค่ะ เอ้ยขี่หลังเพโลน่าแล้วกัน
อืม
เพโลน่าจะเลิกแบบว่าจะเลิก
สภาพ
งั้น
คอยแลคุณเลย
งั้นงั้นผมก็ได้ไปกับคุณสิครับ
ไม่จะไปยังไงก็ยืนเฉยๆไง
ก็ก็ ก็คุณพาผมขึ้นหลังอะ
ขี่หลังแล้วยืนเฉยๆคุณ แสดงว่ามันยังไม่จุใจนะอ่ะคุณดูให้เต็มที่
ทำไมคนลง
แล้วคุณจะค่อยๆตัดสินใจคุณค่อยๆหายใจเข้าลึกๆแล้วก็ตัดสินใจว่าคุณจะไปกับเพโลน่าหรือเปล่า
ทำไมคนชื่อลงท้ายด้วยสระอาเยอะจัง เพโลน่า
ไม่ครับไม่เห็นไม่เห็นอะไรครับ <coughs>
คุณอย่าดื้อสิดูดี
เพโลน่า
ๆแล้วนั่นไปหันหลังทำไมล่ะคุณ แซลมอนครับ อ๋อ
ไม่ครับไม่ครับ
แซลมอน นิดนึงนะนิดนึงนิดนึงนิดนึง
ไม่ครับไม่ครับ
นิดนึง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 ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บครับครั้งแรกไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บดูดูนิด นิดนึงนิดนึงมันงอนนะ
ไม่ครับไม่ครับ
คุณแซลมอนยังไงดี
จะตื้อสุดด้วยนะ
งั้นงั้นงั้น
ไม่เอา
เล่
ก็ไป
ครับ
น่ากลัว
งั้นงั้นงั้นก็ไปกับเพโลน่าก็ได้
เพโลน่าหม่องในร่างผู้หญิง
เราจะพาไปดูนกดู
ไม่อะ
ไมเล่
ไม้ดูแมว
อะ
สงสารอาจารย์
ผมบ้านผมเลี้ยงแมวครับ
ตรงนู้นมันมีตรงนู้นอ่ะเห็นเห็นในพุ่มหรือเปล่ามีแมว
ต้อง ต้องฮะ
ฮะ
มันมีแมวตัวใหญ่เลย
ใช่เหรอครับ
ใช่แมวอุยแมวอุยนะพุ่ม
ผม ผมอ่ะ ผมผมชอบแมวตัวเล็กครับ
ไม่ก็เราไปดูมันจะแตกต่างกันหรือเปล่าล่ะไปดูกัน
อืม
มันน่ารักกว่านะ
ผมผมกลัวว่ามันจะมีงูอยู่ข้างในครับ
แซลมอน ไม่มีจะไม่มีงูอะไรเหมือนไม่มีหรอก
งูเห่าอะไรพวกเนี้ยครับ
มีมันมันไม่ฉกตาหรอกนะเดี๋ยวมาดูก่อนเลย
อื ม เห็นเขาบอกว่าในพุ่มมันมันชอบมีงูครับ
ไม่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเพโลน่าตีให้
แล้วแถวนี้มันเป็นบ้านหนองงูเห่าด้วยครับ
เดี๋ยวได้เอา เดี๋ยว เดี๋ยวเพโลน่าเอาแมวตีงูให้นะ เอาไหม
เอาแมวตีงู
ไม่ไม่ครับ
เอาแมวงับงูแมวงับงูในพุ่ม
แต่
เออมันพุ่มพุ่มใหญ่พุ่มใหญ่
เปิดแล้วเหรอ
แล้วเงี้ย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 วแม
อืมไม่เอาครับไม่เอาครับ ไม่ครับไม่ครับ
ดูแมวเงี้ยวเงี้ยว
ไม่ครับไม่ครับ
คุณดื้อนะคุณดื้อนะคุณต้องการให้เพโรนาใช้กำลังใช่หรือเปล่า
ไม่ ผมไม่ได้ดื้อครับ โอ้ยคุณ
คุณเลิกก้มหน้าก้มตางดงดคุยกับคนในโซเชียลได้หรือเปล่า
ไม่ครับผม
มาหันหน้ามาคุยกับคนที่อยู่ตรงหน้าของคุณนี่
ไม่ครับไม่ครับ
แมวตีงูแมวงับงู
คุณเลิกก้มหน้างดงดได้แล้ว
ไม่ครับไม่ครับ
ไม่เราลองไว้เผื่อคุณจะติดใจถ้าคุณดูครั้งหนึ่งแล้วคุณติดใจนี่คือเพโลน่าช่วยอะไรคุณไม่ได้แล้วนะ
อืมไม่ครับไม่ครับ
ไม่คุณคุณคุณแค่พูดในคำเดียวหรอ คุณจะติดใจแล้วคุณจะมาร้องหาคุณเพโลน่าครับผมอยากดูแมวกับคุณอีกจังเลยอย่างนี้ไม่ได้นะ
ไม่ครับ
สวัสดีครับพี่ชาย
สวัสดีครับน้องชาย
อุ้ยคุณโอ้คุณคุณออกไปไกลๆก่อนได้เปล่า
พี่ชายชื่ออะไรอ่ะ
ไม่ไม่คุณออกไปก่อนได้เปล่าคือตอนนี้เรากำลังจะไปดูแมวกันนะ
น้องชายสักครู่นะ
อะไรอ่ะ ไปดูแมวเหรอนี่ไงแมวอยู่นี่ไง
แมวมันมีตัวใหญ่กว่านั้น
มีใหญ่กว่านี้อีกเหรอ
น้องชาย น้องชายพาพี่ไปดูไปเขาเขาจะพาไปดูแมวอ่ะ
ใช่ครับ เอ้ยไม่ไม่ไม่
น้องน้อง
นี่อ่ะข้าวหน้าเนื้อจานนึงช่วยหน่อยเลย
พา
ดูแมวอะไรอ่ะ
ไม่ไม่ได้ชวนคุณครับให้คุณน่ะชวนเขา
เขาเขาเขาบอกว่าแมวตัวใหญ่ด้วยครับ
ใช่ครับแมว
แมวเป็นยังไงอ่ะ
แมวมัน
เขาบอกว่าแมวทับงูด้วยครับ
แมวทับงูด้วยแมวงับงูไหม
มันมันไม่ได้ทับงูมันงับมันงับ
ใช่ครับแมวแมวตัวใหญ่ มันมันอุกอุยด้วยครับ
แมวแมวงับลึกไหม
ก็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 ขึ้นอยู่กับว่างูมันตัวตัวขนาดไหนนะ
อืมแล้วทำไมแมวมีงูด้วยอะ
ก็ ไม่ก็ในพุ่มไม้ไงคุณคุณแซลมอนเขาบอกว่าในพุ่มไม้มันจะมีงูเพโลน่าก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวจะเอาแมวไปงับงู
งูตัวเท่าไหนอ่ะ
อืมลองต้องลองถามเขาดูครับคุณแซลมอนงู
งูตัวเท่าไหนอ่ะ
ตัวเท่าไหร่
ตัวเท่านี้เลยฮะ
อยู่ในเสื้อ
โอ้ยตัว
ตัวใหญ่
มองไม่เห็น
นี้เลยเหรอ
เลยครับ
หรือเปล่า
เฮ้ยเหรอครับ ว้า
แมวจะงับไหวเหรอครับ
วน่าดูแมวจังเลย ก็ก็ก็ลองดูค่ะ
สวัสดีครับ
แมวตัวเล็กหรือเปล่า
ไม่เคยอาจารย์ขำรั่วขนาดนี้
เนี่ยสามคนพอดีเลยครับพี่พีอยาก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 
เออ
ทำไม
ดูแมวไหมครับ ผู้หญิง
ดูยังไง
แมวจะรับไหวเหรอ
คนนี้เขาเขาพาจะไปดูแมวครับเขาบอกแมวอุกอุยด้วยครับ
คือไม่ใช่ คือเพโรนาไม่ใช่ว่าจะพาทุกคนไปได้เพโร
แมวเออ
เอ้า
นาอยากจะพาคุณแซมมอนไปดูก่อนว่ามันเป็นยังไง
ไปไปสามคนสี่คนเลยได้ไหมครับ
มัน
แมวเป็นแบบสฟิงค์หรือว่าเป็นพันธุ์ปกติอะ
แต่ว่า
อ๋ออ๋อผมมีรถแมวครับสนใจไหม
เอา
เขาเขาบอกว่าแมวแมวเขานั่งทับงูได้ด้วยครับ
งับงู
ใช่ครับ
อุ้ย
นั่งงับครับงับงับไม่
อุ้ย
คือแมวจะงับงูยังไงอ่ะ มันตัวเท่านี้ มันงับยังไง
ก็ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยวพาคุณแซลมอนไปลองดูก่อนแล้วก็ให้เขากลับมาเล่า
งับเจ็บไหมอ่ะ
ไปเล่าประสบการณ์แล้วกันให้เขากลับมาเล่าประสบการณ์แล้วกัน
งับเจ็บไหม
ก็ก็ไม่รู้เหมือนกันนะดิ ต้องไปถามเขาไปเผื่อพูดพร่ำทำเพลงกัน
ไปไปไปกันไปกันสามไปกันสามคนครับไปกันสาม
จะได้
ขยันส่ง
คนครับ
งับพร้อมกันไง
คำขอด้วยนะ
ใช่ใช่
เฮ้ย
เออ
ครับ
มันจะงับมันมีปากเดียวหรือเปล่าแมวอะ
เอาแมวตัวใหญ่หรือเปล่าล่ะ
แมวตัวมันไม่ได้ใหญ่มาก
อันไหนบอกใหญ่
มันจะงับได้มันก็ต้องมีปากเดียวหรือเปล่าเราต้องไปกับหนึ่งคนก่อนแล้วค่อยทยอยทยอยกันทีละคน
มันมันนั่งทับได้ทางอื่นได้ไหมครับ
เออไม่ไม่ไม่
อีกอีกสองทางครับ
เออเออเออ
ทั้งทั้งทั้งหมดเป็นสาม
เออคือเออ
ทำไม
พอดีครบพอดีเลยครับ
ทำไมแมวตะกุกตะกักอ่ะ
เออคือ
แปลกแปลกๆนะแปลกๆนะ
แมว แมวคิดดีไม่ได้ครับทันทีนะ
แปลกๆนะ <laughs>
แมวคิดดีไม่ได้
แมวทำไมแมวแมวแมวอะไรอะสรุป
แมว
แมวแมวมันร้องยังไงอะ
เอ๊ะแมวมันร้อง เงี้ยวเงี้ยวนี่แหละครับธรรมดาเลย
แมวหรือเปล่าใช่หรือเปล่า
โอ้โห
แงวแงว
โอ้แป๊บนึงนะ
เงี้ยวเงี้ยวกลัวติดเลทเหรอครับก็ช่องบินเท่าทีนะ เงี้ยวขอโทษนะ
อะไรวะเนี่ย
เออแมวเงี้ยวไปสุดไม่ได้
อาจารย์หัวเราะอย่างรั่วเลยอะ
ไปไปไปกันสามสามคนไหมครับจะ
จะได้งับพร้อมกันไปเลยไง
ใช่ใช่ครับจะได้งับและได้ได้ทับด้วยครับ
ไม่
เออ
มันฮะฮะอ๋อทางเงาจังทับเหรอครับ
นี่ไง เหมือนไหมเหมือนแมว
ใช่ใช่ครับ
นี่มันกระรอกอ่ะ
นี่ไงแมว
ไม่ใช่นี่มันไม่ใช่แมวมันมันมันไม่น่ารักไงเงาเงาของเลขสีสีเขียวเห็นหรือเปล่าน่ะ
โอ้ย
อืม เขาเขาเขาเต้นเขาเต้นให้ดูแล้วเขาก็บอกว่าจะจะจะพาไปดูแมวครับ
เดี๋ยวมา เดี๋ยวไปดูแมวตัวเองเลย
คุณอยากดูอีกรอบหรือเปล่าล่ะ
ไม่ไม่ครับไม่ครับ
เออทั้งงับทั้งทับโอ้ตาย
คุณอย่าปฏิเสธหัวใจตัวเองได้หรือเปล่า ถ้าหัวใจคุณมันเรียกร้องคุณก็ทำตามหัวใจของคุณเถอะนะ
ไม่ครับผมไม่ได้เรียกร้องครับ
ตื้อโคตรเก่ง
นี่ไง
ว้าย
โธ่คุณแซว คุณแซวครับหึ แซวครับ
ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ
แซว มาแล้ว แล้วกุ๊ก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 
ไม่ครับไม่ครับ
แซลมอน
ไม่ครับได้โปรดได้โปรดครับ
แมวต้องกินแซลมอนแมวต้องกินแซลมอน แมวอยากกิน
ได้โปรดครับ
ตึ๊บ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 
กันหนัง
คุณคะ ขอทีเดียวจะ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 เลิกยุ่งเลยครับทีเดียวทีเดียว
ไม่ครับไม่ครับ
ไม่แมวมันก็ชอบเสียงแบบนี้ไงแบบเสียงแบบครับสวัสดีครับอย่างเงี้ยครับ
ตื้อโคตรสุดอะ
คือในโลก multiverse มันทำไม่ได้ครับ
ขอทีเดียวด้วยนะ
ที่นี่แล้วกัน ได้หรือเปล่า
อะไรคือที่นี่แล้วกันครับ
<laughs> ก็ที่นี่ที่อื่นมันทำไม่ได้นะ ที่นี่แล้วกัน
ไม่เอาครับไม่เอาครับ
ที่อื่นเจ้าที่มันแรงน่ะเอานะ
ไม่ไม่อยากดูแมวครับ
ก็อยากดูอะไรล่ะ
อยากดู
เอาดูได้หมดเลย
อยากอยากอยากดูกวางครับ
อยากดูกวางเหรอเป็นเป็นกวางให้ได้
กวางกวาง
เอากวางเรนเดียร์หรือเปล่าล่ะ
ผม ผม อ่าพี่พี่พี่พีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยคุยกันครับพี่
เออ
อะไรวะเนี่ย
พอดีว่าโดนโดนเอ่อกระรอกบังคับอยู่อ่ะอืม กระรอกมันฝังหัวอยู่อ่ะ
งั้นอ่าผมผมฝากพี่ไปซื้อบุหรี่หนึ่งซองครับพี่
ใช่ครับรีบไปรีบไปเลยครับพี่เดี๋ยว
<laughs> อ่าอ่า
ขอบคุณครับ
อ่าโอเคโอเคโอเค
ซื้อซื้อ กล่องหนึ่งด้วยนะครับสักกล่องหนึ่งพร้อมดี
ขอบคุณนะครับพี่
ได้ครับได้ครับได้ครับ
Multiverse เข้าใจแล้วทำไมตัดไม่ได้
ครับ
ผมผมผมอยากดูกวางครับกวางกวางเหลียวหลังครับ
โอเคได้เลยครับเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวแล้วกวางมันร้องยังไงนะคะคุณแซมมอน
อ่ะอ่ะ ไม่ไม่รู้เหมือนกันครับ
เอ๊ะกวางมันร้องไงนะมันก็ต้องเข้าพุ่มหรือเปล่าจะได้รู้ว่าร้องยังไง
ผมผมไม่อยากดูแล้วครับ ผมตอนนี้ผมผมกลัวแล้วครับ
ไม่ถึงไม่อยาก
เอ้ย
อยากดูอะไรอีกหรือเปล่า
ไม่ครับไม่ไม่อยากดูแล้วครับ
อย่าไปกลัวเลยเราจะไปกลัวไม่เราจะไปกลัวทำไมจิตใจเรามันถ้าจิตใจเราแบบเอ้ยปฏิเสธปฏิเสธปฏิเสธเงี้ยมันก็จะกลัวแต่ถ้าเราลองสักครั้งหนึ่ง
ไอ้หนูเหนื่อยว่ะ
มันก็จะรู้ว่ามันดีมันลงตัว
ไม่ครับเพราะ
เราเข้ากันได้น่ะ
เพราะว่าก่อนก่อนหน้านี้เคยเคยแล้วครับแล้วแล้วเขาเขาเขาติดผมครับแล้วผมผมรู้สึกไม่ดีเลยครับ
โอ้ยติดด้วยเหรอแสดงว่าคุณมันก็ต้องแบบระดับหนึ่งเลยดิ
ไม่ไม่ครับผมผมไม่ชอบเวลามีใครมาตามครับ
ไม่ไม่ก็ก็ลองดูก่อนมาแล้ว
เขาเขา
สักครั้งหนึ่งครั้งเดียวแล้วแล้วเพโลน่าจะเลิกตามเลยครับ
เขาเขาบอกว่าเขาไม่ไม่อยากไปไหนหายไปไหนจากชีวิตผมเลยครับ
ว้าวคนแบบนั้นมันมีด้วยเหรอครับในชีวิตเนี่ย
ใช่ครับ
แต่เพโลน่าไม่ใช่คนอย่างนั้นไงเพโลน่าได้ครั้งหนึ่งได้เพโลน่าก็ไปแล้ว
เปียโรนา
อืม
เดี๋ยวตายครั้งหนึ่งแล้วก็ไป
อย่างนั้นเราเรายิ่งจะไม่ไม่ไม่ต้องรู้จักกันดีกว่าครับ
ซัมเมอร์คิม
ไม่ใช่หมายถึงว่าได้คุยได้พบเจอได้รู้จัก
เอาเอา เอาเหรอครับ
แต่คุณคิดอะไรอยู่หรือเปล่า
ไม่ครับไม่ได้คิดอะไรเลยครับถ้า
ไม่ไม่ไม่ในใจคุณคิดอะไรคุณอยากจะอะไรหรือเปล่าล่ะ
ไม่ครับไม่มีเลยครับ
ได้หมดนะ
โคตรตื้อเลยอะ
เพโลน่าก็ได้หมดนะถ้าคุณอยากได้อะไรเงี้ยก็ได้หมด
ไม่มีครับไม่มีครับ
เอ้ยเอ้ยคุณคุณหันมาคุณคุณเริ่มมีใจนะคุณเริ่มใจอ่อนนะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
คุณเริ่มใจอ่อนนะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ อันอันนี้คุณว่างหรือว่ายังไงครับ
ใช่ครับว้าว
หาหาอะไร
อีกสักทีนึง จ๋า
คิดมุม
ไปเราเราไปทำอะไรกันดีครับคุณอุ้ย
ไม่ครับ
เอาเลยครับเอาเลยเอาเลยคุณคุณแซลมอนเต็มที่ นะ
กูกูถามจริง
เต็มที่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  แต่ว่าเรา
ไม่ได้โปรดถอยไปเลย
อุ้ยของหล่นเหรอครับสบู่ตกหรือเปล่า เอ๊ะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
โอ้ย
กูถามจริงฮะ
อะไรวะเนี่ย
แต่แต่ว่าผิดที่ผิดทางนะคือเพโลน่าอยู่ข้างหน้าหรือเปล่าคุณทำนะก่อนนะ เทบอกมาแล้ว ครับคุณแซลมอน
ไม่ครับได้โปรดถอยไปด้วยครับ
ไม่ก็ก็ครั้งหนึ่งอ่ะคุณคุณตอบรับคุณตอบรับเพลน่าครั้งหนึ่งแล้วเพลน่าจะปล่อยคุณไป
เจเล่เหนื่อยเจเล่ท้อ
จะจะเป็นแบบนั้นจริงๆใช่ไหมครับ
จะเป็นแบบนั้นจริงๆครับ
คุณคุณจะไม่ติดผมใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ติดไม่ติดเลยครับจะไปติดทำไมล่ะ
สัญญานะครับ
สัญญาครับสัญญาก็ต้องเป็นสัญญา
ครั้งเดียวนะครับ
ครั้งเดียวครับ
ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ
ครั้งเดียว
งั้นงั้นช่วยไปที่หลับตาคนได้ไหมครับ
ก็ครั้งที่ก็ทำไมล่ะคุณมีเจ้าที่หรือเปล่าล่ะครับ
หรือว่าจะ กลางสี่แยกได้ได้ไหมครับ
ตรงนี้เลยครับ
กลางสี่แยกเลยไหมครับ
ตรงตรงตรงนี้แหละครับแล้วค่อยแบบไปค่อยๆทับทับไปที่กลางสี่แยก
อย่างนั้นมันก็ต้องเป็นครั้งที่สองสิครับ
ไม่ใช่ครับก็ครั้งเดียวแล้วก็เดินไปเรื่อยๆไงคุยกันทำความเข้าใจกันแล้วก็แบบว่าให้เขาเลิกกลัว
ผม อ่ะ อ่ะ คุณคุณบอกว่าแค่ครั้งเดียวแล้วคุณจะจะไม่รู้จักผมอีกเลยครับ
ใช่ครับครั้งเดียวนี่ไงอ่ะลองดูอ่ะตรงนี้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 
ฉะนั้นขอให้เป็นครั้งที่ตื่นเต้นที่สุดคือกลางสี่แยกได้ไหมครับ
อุ้ยได้สิครับถ้าคุณขอมา
ได้เลยครับ
แต่หน้าก็จัดให้ แต่สี่แยกเลยนะ
สี่แยกเลยครับ
ว้าวชอบอะไรที่ตื่นเต้นตื่นเต้น
เออ
ว้า
เลยนะ
ว
อืม
ขออ่านแชทก่อนเลยขออ่านแชทแป๊บ
เออเพลน่าได้มีความสุขที่สุดในโลกแน่เลยวันนี้ เออมีคนบอกว่าเออ
โอ้ยมันไม่ขึ้นอ่ะ มันไม่ขึ้นแบบ real time อ่ะ
คุณคุณแซลมอนไม่ใช่คนดีเต็มไปหมดเลยอะครับ
ผมผมเป็นคนดีครับ
ตรงนี้ครับสี่สี่แยกแล้วสี่แยกแล้วครับ อะไรครับอะไร เต็มที่เต็มที่ครับคุณแซลมอน
พูดถามจริงเหอะ
คุณแซลมอน นิดหน่อย
ครับ
นิดหน่อยนิดหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวครับแป๊บแป๊บแป๊บหนึ่งครับ
ทำอะไรกันอ่ะ แล้วบอกพาไปดูแมวอะ
เขาเขาบอกว่าเขาอยากทำให้ผมตื่นเต้นครับผมก็เลยเลยเลยพาเขามากลางสี่แยกเลยครับ
ไม่ไม่คือคือจะมาจะมาอุ้มกันเฉยๆครับคุณคุณคุณ
ไหนไหนอะไหนดูแมวอ่ะ
คุณหัวชมพู
ไหนดูแมวอ่ะ
นี่ไงเนี่ยเขาเขาไม่ยอมตอบรับเขาไม่ยอมตอบรับเพลน่าสักที
ไหนแมว
อ่ะงั้นงั้นเพิ่มความตื่นเต้นใช่ไหมครับโอเค
ใช่ครับไปครับไปครับไปเลยครับ อ่าคุณคุณรออยู่นี่อย่าวิ่งมาสิครับคุณโอ้ย
อยากดูแมวอ่ะ
ไม่อยากไปดูที่คนอื่นโอ้ย
จะดูแมวอ่ะ
ไปดูออกไป
ไอเซฟอยากดูแมว
ออกไปอีหัวจะออก
แมวมันเป็นยังไงอ่ะ
ถึงวันนี้หญิง
ไปออกไป ออกไปเฮ้ย
เออหนู
อยากเห็นแมวครับ
เฮ้ยไม่ไม่อยากดูอยากดูอะไรตอนนี้เราไป search Google อยากดูแมว
อะไรวะเนี่ย
อยากดูแมวครับ
ไป ออกไป เฮ้ย
ไหนแมวอ่ะไหนบอกว่าแมวตัวใหญ่ไง
เราไป เสพสมอารมณ์ใหม่กันนะครับตรงไหนดีนะ คุณช่วยถอยออกไปได้ไหมครับคุณหัวชมพูคือแบบ
อยากดูแมวงับ
เอ๊ะ เอ้ยมันมันขึ้นไม่ได้หรอมันขึ้นไม่ไม่ขึ้นไม่ได้มันขึ้นไม่ได้มันขึ้นไม่ได้มันขึ้นไม่ได้
เมื่อไหร่อ่ะเมื่อไหร่จะได้เห็นงับกันน่ะ
อะไรจะเห็นงับกัน
ตรงนี้แล้วกัน เฮ้ยคุณถอยออกไปได้หรือเปล่าคุณหัวชมพู
อยากเห็นแมวงับ
ไม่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 
ผมก็อยากเห็นเห็นแมวสองสองตัวเหมือนกันครับ
ใช่ไหมล่ะ เอออยากงับทีเดียวสองอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยคุณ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 เฮ้ยคุณแซมอนคุณแซมอน
อะ
คุณแซมอนครับคุณแซมอน
เอาแล้วมันงับกันแล้วมันงับกันแล้ว
อุ้ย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 ซ้ายซ้ายซ้ายนิดนึงคุณแซมอนซ้ายนิด
ทำเชี่ยอะไรกูเนี่ยคุณคุณครับผมผมเจ็บครับ
คุณแซมอนครับ คือ เฮ้ยซ้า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 ย
ผมผมผมเจ็บครับ
เฮ้ยเจ็บเจ็บแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวเบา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 
ทุกคนครับตรงนี้เขามีแมวงับกันครับ
เบาเบาเบาได้
ผม
ตรงนี้เขามีแมวงับกัน
ดีดีขึ้นครับดีดีขึ้นแล้วครับ
ดีขึ้นแล้วนะดีขึ้นแล้วนะโอโอนะโอโอนะ โอ้
ดีดีไหมครับ
อุ้ย ดีดีมากเลยครับคุณ คุณช่วยแบบ
ดีดีใช่ไหมครับ
ใช่ครับคุณ
เฮ้ยงูงูงู
โอ้ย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 
อ่ะ
งู
อะไรอ่ะคุณคุณช่วยคุณคุณช่วยแบบว่า
งู งู
เพโรน่าคะหวานหวานได้ไหม
ไม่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 ได้ครับไม่ได้ครับ
ไม่มันก็จะได้แบบว่าจบจบไปไงมัน
ไม่ไม่ได้ครับ
พี่ชายเขางับกันตรงนี้อะแมวเขางับกันตรงนี้
อ่ะเขาทำอะไรกันอ่ะ
เขางับแมวกันน่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอ้ยขอขอโทษครับขอโทษครับเสร็จเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เออ
เขางับแมวกันตรงนี้
เจอกันนะครับคุณ
เฮ้ยเฮ้ยงูงูงูติดงูติด
โอ้ยโอ้ย อะไรงูติดอะไรอุ้ย
งูติดเท้างูติดเท้า
กลัวกลัวกลัวงูกลัวงู
งูติดรองเท้าอ่ะ
ไม่กลัวงูเหมือนกันนะ
กลัวงู กลัวงู
ขอเพลงที่มีงูออกมาหน่อย